น้อง เอ้ย เนื้อแบบหลายเลยจ้ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับอีสานชาแนลอีกแล้วเด้อจ้า มาต่อยบักแงวเนาะจ้ะพี่น้อง
กินเบิ่งหวาน
อ่ะ ปอกเปลือกสิ
หน่วยใหญ่ตัวละ
เนื้อแบบหลาย สิบอกให้
แงวหวานเด่น โอ้ แงวหวานอีหลี
เออ
หวาน
เอามา
แบบหวานเลย
ต่อยบักแงวเนาะจ้ะ ผลไม้ป่าทางอีสานบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินบักแงวเด้อ บักแงว บักลิ้นจี่ป่า บักคอแลนหมู่นั้นเพิ่นเอิ้นเนาะ บักแงวหวานเนาะจ้ะ แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง ใช่ละ
เอาให้เจ้านะ
เอื้อ นี่พี่น้อง อุ้ย เนื้อแบบหลายเลยจ้ะ เดี๋ยวซิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวปอกเปลือกก่อน นี่พี่น้อง ได้อีกแล้วพี่น้อง อึบ นี่ก็ต้นมะแงวคือกันเนาะจ้ะ มันอยู่ต่ำ มีหม่องละหน่วยสองหน่วย แนวนี้ ใช่ล่ะ พู้น อยู่ทางใน <laughs> บ่ได้เป็นผัวคืออยู่ทางเทิงเนาะ นี่เด้ บักแงวพี่น้อง บักแงว บักแงวลิ้นจี่ป่าว่าซั่น บักคอแลนเนาะจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย บ่แม่นหน่วยน้อยเด้พี่น้องนี่ พี้ ทางพี้แฮงดกพี่น้อง พู้น แดงจึ่งขึ่งเลยจ้ะ เต็มต้นเลย พู้นน่ะ อุ้ย มันคาแดดเนาะพี่น้อง เลยแนมบ่ชัด บักแงวป่าเนาะจ้ะ บักแงวป่า บักแงวหวาน เอ้า ค้าง
ไปไป โอ้ ไปต่อยตัวพุ้น
ไป ไปต่อยต้นไม้บัดนี้
สูงเลย มันเอาตัวสูงมันบอก
อู้ ได้พัวใหญ่หนึ่งแล้วพี่น้อง ไปเอาต้นไม้เพิ่นว่ามันจั่งบ่สูง บักแงวหวานคือกัน แต่ว่าต้นนั้นหน่วยใหญ่กว่านี้เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ อุ้ย มากินส้มนำกันเด้อบาด บักแงวป่า ลิ้นจี่ป่าจ้า ของหากินยากเด้อจ้ะนี่ ผลไม้ป่าของชาวอีสาน ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะพี่น้อง หน่วยงามคักพู้น ต้นก็สูงสูงพี่น้อง พู้น ทางพู้นแฮงดกแฮง อู้ย เป็นแดงๆอยู่ พี่น้องเอ้ย สิแม่นออนซอนบักแงวเด้ อยู่สูงแฮงเนาะจ้ะ มันสิเอาบ่ได้พู้นน่ะ อุ้ย ดกแฮงเนาะจ้ะ ลิ้นจี่ป่า บักคอแลนว่าซั่น แดดคักหลายพี่น้อง
ต้นพุ้นแฮงตัวต่ำ
โอ้ย เสร็จแล้วพี่น้อง แม่สาว ข้อยก็แนมบ่เห็นเด้ แดดแฮงคัก โอ้ย พู้น ต้นนั้นก็แม่นเนาะพี่น้อง โอ้ย หลายต้นอยู่จ้ะ ต้นพี้ก็แม่น
แต่หลังก็เหมือนทำแม่กันมาให้ไป เดี๋ยวไปขอซื้อเพิ่นไป
โอ้ย พี่น้อง สูงแฮงเนาะ สูงแฮงเนาะจ้ะ เทิงสูงเทิงดก บักแงวหวานอย่างดีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หรือลิ้นจี่ป่า บักคอแลน บักแงว บักลิ้นจี่ป่าเนาะจ้ะพี่น้อง ดกมาก มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นนี้เนาะ หน่วยใหญ่ส่ำใด สุกบ่ทันแฮงอยู่พี่น้อง แต่หังหวานคือเก่า นี่จ้ะพี่น้อง หน่วยแบบใหญ่ เบิ่ง เบิ่งเนื้อมันสิ ขนาดสุกบ่ทันแฮงเด้นี่ พี่น้อง มีแต่เนื้อล้วนๆ โอ้ย ตัวนี้แฮงหวาน หวานกว่าตัวนั้นอีก เอามาใส่หมู่มันพี่น้อง นี่หมู่มัน อุ้ย ได้หลาย ลิ้นจี่ป่าจ้ะพี่น้อง บักแงวเนาะจ้ะ ได้พัวใหญ่ๆเลย อุ้ย หวานคัก เบิ่งเนื้อมันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาเนื้อมันให้เบิ่ง